ครับพี่
ซื้อการ์ดต่อซาเวียมา ใบละ100
หึ
รอก่อน ก็จะได้หลังไหนมีอยู่ในหัวบ้างหรือยัง
อะไรนะพี่
เดี๋ยวได้หลังไหนมีอยู่ในหัวบ้างยัง
อยากได้หลังในหัวมังยังจริงๆบ้านลูกกี้ก็น่าลองเล่นอยู่พี่ผมก็อยากลองเล่นโซนแถวนั้นอยู่ ไม่เคยลองเล่นเลย
พี่ครับพี่ครับ
ฮะไม่
ช่วยรับเทอร์โบผมหน่อยได้ไหมผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ
มีกัน มีกันครับ
มีสองอันครับ
อันเท่าไหร่ครับ
ผมขอสัก210,000ได้ไหมครับ
ปกติมันอันเท่าไหร่ครับ
ช่วย
ราคานี้แหละพี่อันนี้ถูกด้วยนะผมว่าประมาณนี้แหละประมาณ 200,000นี่แหละ
เอามา
พี่ชายเรียกอะไรครับ
1104
ไอเด็กเจอนะพี่ก๊อตอยู่ล่างซ้ายตู้ล่างซ้าย
อืม
เอามันดิ
ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย มาให้ง่ายจังอ่ะ
เอ้า ผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่มีทางซื้อรถพี่
อ้าวก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อในถามราคาเฉย
อู้ อย่าทำกับผมอย่างนี้
อ่า แป๊บหนึ่ง
สำรวจไปครับ
ฮัลโหลผ่านตู้ ATM ไหมครับ อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
จะบอกนะซาเวียเป็นคนจ่ายค่าเทอร์โบอะ
อยู่ไหนแล้วครับ แวะกดเงินหลังโรงพยาบาลให้หน่อยได้ไหมครับ
พี่กรณ์ครับพี่
ครับ
อันนี้พี่งัดคู่พี่ดำใช่ไหมพี่
พอดีผมจะ
งัดเลย
นะซาพี่บ้าน
ยืมมาจ่ายค่าเทอร์โบ GT ให้กับผู้เล่นใหม่นิดหน่อย
งัดใครนะงัดบ้าน
ใช่พี่ดำบอก
มึงใช้พี่ดำงัดเหรอ
พี่ดำ เอาพี่ดำบอกพี่ดำจะงัด
พี่ดำบอกพี่ดำจะงัดให้
420,000ครับผมคุณแคท
แล้วแต่มึงนะ
แค่ 420,000คุณแคทแค่420,000
มันเป็นงั้นนะพี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเสร็จการ์ดเกินแล้วเสร็จก็ไปเอาเงินให้ไง โอเคได้ครับโอเคครับ รอแป๊บนึงไอ้หนุ่ม
ใช่ครับแล้ว ช่วยป้องกันโจรให้ผมด้วยนะช่วงนี้โจรระบาดมากเลยผมจุกเสียดแน่นเลยอ่ะ
อืม
ถูกเสียดแน่นเฟอร์เหรอ
เดี๋ยวมีคนเอาเงินให้
โอเคครับ
ตอนนี้เทอร์โบ GT มี22อันอยู่ที่เจค
ใช่เหรอ
อ่า อ้าวมาแล้วนี่ กดตังมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้กดค่ะ
เอาการ์ดมาเลยครับเอาการ์ดมาเลยครับ
ค่ะกระเป๋าอะไรคะ
1104ครับ
เอาไปยื่นใครคะเนี่ย
มีอย่างอื่นนอกจาก mythic อีกไหมฮะ
มีอะไรอะเอาอะไรอะคะ
ผมอยากไอ้ก๊อตมีการ์ดอะไรสำคัญสำคัญบ้างวะ
ปกติที่เขาจะใช้กัน Free World Mythic เนี้ยพี่แล้วก็ไอ้คารอนใช่แล้วก็ protect ไอ้
คารอน คารอนลองค่ะ
ฟรีเวอร์มีกี่ใบครับ
ไว้ปัด
มีไม่เยอะเลยค่ะมันใช้ทุก story เลยอะมัน
คารอนมีกี่ใบครับ
ก็เลยมีไม่เยอะ คารอนมีเยอะอยู่ค่ะเอาไปสักใบไหมคะ
ขอสามบ้างนะครับ
ฮะ
ขอสามใบ
อันนี้ขอหรือซื้อคะ
ขอครับ
สองใบละกันเดี๋ยวค่ะดู
นี่ผมจริงใจแล้วนะ mythic สองใบนี้ก็ฟรีถูกไหม
สูบ จะใครเปิดเครื่องดูดฝุ่นไว้สัตว์
ผมไม่อยากอ้อมค้อมไง สามใบได้ไหมคุณแคทขอสามใบสามใบ
โอ้ย
ขอดูก่อนนะ
1104ครับ
พี่ก็ถามเลยว่าเขามีการ์ดอะไรบ้าง
แคทมีการ์ดอะไรบ้างอ่ะ นี่ตอนที่ผมขอพี่ต๊อปเนี่ยพี่ต๊อปไม่ปฏิเสธนะผมบอกว่าสนใจสนับสนุนแก๊งใหม่ไหมครับพี่ต๊อปบอกว่าอยากได้การ์ดอะไรบ้างครับ
อ่ะคนละครึ่งทางอ่ะแทนสองใบละกัน
พี่ก๊อตเอ้ยพี่ไม่ใช่พี่ก๊อตพี่ต๊อปเขาบอกว่าอยากได้การ์ดอะไรบ้างครับเดี๋ยวให้แคปไปดูให้ครับ ดูดิเขาสนับสนุนแก๊งใหม่ขนาดไหนเขาอยากได้คู่แข่งในอนาคตที่สมน้ำสมเนื้อขนาดไหน ใช่ปะ
ตึง
มีการ์ดอะไรครับ นี่ผมจริงใจเนี่ย
มีการ์ด
ผมอยากได้ฟรีๆผมก็ขอฟรีๆ
black market ละกันค่ะ
การ์ดเป็นมันก็คืออะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาอะ
อ้าวไม่เอาเหรอคะ
เอา ครับเอาการ์ดในตู้มีอะไรบ้างครับที่บอกว่ามีเยอะ
ก็เนี่ยแหละค่ะคารอนให้ไปแล้ว
แป๊บนึงครับไอ้โจมึงไปกดตังค์ให้เขา 420,000เลยเขารอนาน
ครับพี่ ครับเธอ
อย่าง
มีอะไร
เรียบร้อยไอ้เหี้ยจูแต่ตังต่อ
อื่นมีไม่เยอะแล้วค่ะไม่มีแล้วดีกว่ามันเป็นการต้องใช้หมดเลย
คารอนที่ว่ามีเยอะนี่มีกี่ใบครับ
คารอนที่ว่ามีเยอะเนี่ยค่ะมีห้าให้ไปสามเอ้ยให้ไปสองแล้ว
ขอความจริง ผมจริงใจคุณแค่ก็ต้องจริงใจกับผมมีกี่ใบครับ
จริงใจจริงใจ มีไม่เยอะส่วนมากแคทเปิดได้เนี่ยฟีเวอร์ mythic แล้วก็ mythic ก็ให้ไปแล้ว
ฟีเวอร์มีกี่ใบครับ
มันเป็นอะไรนะคะ
ฟีเวอร์มีกี่ใบ
ถามจำนวนด้วย
สามค่ะ
ขอหนึ่งได้ไหมครับ
อะ ฟีเวอร์แคทต้องใช้จริงๆอ่ะ
ครับพี่ดำครับพี่
มันใช้ทุก story เลยค่ะอันไหนให้ได้แคทให้ไปแล้ว นี่ให้ไปสี่ใบแล้ว
ก๊อ ปปี้แคทมีไหมครับก๊อปปี้แคทมีไหมครับคุณแคท
อ่ะ ก็ไปครับ
ก๊อปปี้แคทกับคัปปี้แคทตัวใช้เยอะเลยค่ะเวลาต้องแบบ attack อะ
มีสักใบไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆผมว่า คารอนน่ะ ซาเวียคงไม่ต้องใช้เยอะมั้งหรอกมั้งครับเพราะว่าน่าจะเป็นต่อเขาอยู่แล้วถูกไหม ใช่ไหมคุณแคท
ก็นี่ไงให้ไปสองใบแล้วไง
ไม่ใช่หมายถึงว่า mythic มีกี่ใบครับ mythic
พี่ก๊อตครับผมมีแต่เงินแดงครับพี่
คุณแคทครับ mythic มีกี่ใบ
ไอ้พี่ไปกดให้ไอ้หนุ่มขึ้นรถมาพี่นะ แล้วพวกมึงขึ้นมาดิเดี๋ยวโจรมา
เอามีเอาให้อะไรได้อีกให้อะไรได้อีกเอามาเลยเอา
ได้ปะ รถหลุดอีกแล้วครับพี่ก๊อตไล่ไม่ทัน
คันไหน
รถพี่ก๊อตครับหมายถึง
ไม่เป็นไรปล่อยไปคันนั้นอะ ทะเบียนมันเป็นชื่อกูคนในเมืองมันรู้อยู่แล้วว่ากูไม่ได้ขับบอล แต่คันนี้มันเหมือนจะเอียงๆป่ะวะไอจูกูรู้สึกได้เลยเนี่ย จังหวะเลี้ยวเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่ครับเวลาเลี้ยวแล้วแบบเวลาจังหวะแบบเลี้ยวตัด
เท่าไหร่ไอ้หนุ่ม400,000 เท่าไหร่
420,000
420,000ครับเลข
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
309ครับ
ขาด1,000นะฝากเลย
แต่ขับบนเขาดีกว่ารถเปิดประทุนนะพี่ก๊อตคันเนี้ย
ได้เหรอ
ใช่ครับเปิดประทุนขับบนเขาไม่ได้พี่ลื่น
ผมด้วยผมกลัวโจร
ฝากหนังยัง ฝากหนังยังนม
อะไรนะครับ
ฝากเงินหรือยัง
ฝากแล้วครับช่วงนี้โจรระบาดน่ากลัวมากเลย
เออ เออระวังตัว
มีกี่ลูกครับเนี่ย
เพื่อนกำลังเช็ครถให้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณมากครับ
อะไรอ่ะคุณแค่อะไรมาให้อ่ะ GPS หรอ GPS วอ ระเบิด ทำได้100 อันโอเคแล้วมี GPS กับวอไหมครับ GPS กับวอ จะเดี๋ยวค่อยไปทำเพิ่มก็ได้ ปูนอ่ะปูนอ่ะปูนอ่ะคุณแคทอ่ะปูน นะมีอะไรอีกอ่ะพูดมาเลยเอา
เจอว่าเซ็ก
เอา AED แดง
ไม่เจอพี่ไม่เจอ
AED แดงได้ไหม AED แดง
ตอนที่ บอกตำแหน่งว่าอยู่ตู้ล่างผมบั๊มกับมันรอบหนึ่งพี่แต่มันแบบมันหายไปเลย
RAD ธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวไปทำแดงเอง
มันคนเดียวหรือสองคน
เออผมเห็นมันถือศพไปคนหนึ่งนะพี่
อ๋อมันไปปล้นเข้ามาใช่ไหม
เอางี้ผมแสดงความจริงใจในเมื่อผมเป็นผู้รับเงินเดียวไม่เคยเป็นผู้ให้คุณแคทเลข
ไปแจ้งตำรวจยังอ่ะแจ้งตำรวจยัง
เออน่าจะไปแล้วนะพี่
อ่ะ เอาเชี่ย ผมแสดงความจริงใจนะ ผมไม่สนด้วยว่าของที่คุณแคทให้ผมมามูลค่าเท่าไหร่แต่ผมว่าเงินจำนวนนี้มันมากกว่าแน่นอน
อ้าว
ให้รู้ไว้ว่าผมไม่ได้จะขออย่างเดียวผมก็เป็นผู้ให้ได้เหมือนกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องอยากเป็นอะไรอีกไหมครับ ว่าระเบิดมันต้องใช้เยอะอยู่นะ
นี่อันนี้เหมาะกับคุณดำแต่ว่ากิฟได้หรือเปล่านะ
เอามาเลยครับ
This item cannot given
นะครับมาเลย
โอ้ใครจะให้เหรียญคาสิโนอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
เหรียญคาสิโนให้ไม่ได้ครับ ต่อไปแลกเป็นตังค์ครับมีเท่าไหร่ครับมีเหรียญเท่าไหร่ เหนืออะไร
มีลงข้างล่างไหมคะโอ
มีอยู่ใช่ไหม
อะไรอะกระสุนไหม
กระสุนมีเยอะเหรอ
กระสุนมี10แม็กแค่ก็ลงไปแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรครับเก็บไว้ดีกว่ากระสุน
ว่าไงลูก
หนูกดผิดเบอร์ครับลุง
เกาะมีเยอะไหมครับเกาะ
โอเคลูก
เกาะมีไม่เยอะค่ะ
กระสุน กระสุน speed loader มีเยอะไหม ผมว่าผมใช้เยอะอยู่
ไม่เยอะแผนที่เอาไหมคะแผนที่
ไม่เอาครับแผนที่ไม่เอา
ฉันมีแต่ของฟาร์มมาดิ
ถ่ายรูปให้ผมดู <laughs> ถ่ายรูปมา
พี่ด <laughs>
ถ่ายรูปมาเลยดีกว่ามา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคมีอะไรอีกอะคุณแคทมันต้องมีอีก
ถ่ายไม่ได้ มันต้องมีอะไรเอาไปขายกินหมดแล้วค่ะ
ไม่เอาไปแล้วหรอ
ติดลบด้วยเป็นหนี้ด้วยเนี่ยตอนเนี้ยมีแต่หนี้
มันจะระเบิดให้มันกี่ลูกครับเนี่ย
ให้20หรือเปล่าคะ20 คูณ 5ทำได้100ลูกค่ะ
มันทำได้กี่ลูกครับ 100 ลูกเฮ้ย
ใช้ได้หลาย story เลยลูก100ลูก
อะไรดีเคเหรอ
AED ก็พันอันได้ไหม
โห
ดีเคระวังโจรด้วย
เดี๋ยวมันต้องใช้ชิ้นบ้านก็
มันออกขโมยพรมแดง
ขอเงินไม่ใช่ขอไม่ขอเงินขอ AED เอ้า การ์ดมีการ์ดอะไรสำคัญ
โอเคครับพี่โอเคครับ
บ้างใบหนึ่งขอฟรีเบอร์ใบหนึ่ง
มันขโมยรถพี่ไปละหนึ่งคัน
ฮะขโมยรถอะไรอะพี่
อะ รถพี่เลยอะอาร์เด็กอะ
ใบเดียวใบเดียว
อ๋อโอ้
ระวังด้วยระวังด้วยมัน
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขโมยผมแดงไปปล้นเออ
ใบเดียว
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่แน่ใจ
โอเคครับใช้เลยได้ไหมใช้เลยได้ไหม
แต่คันเมื่อกี้มัน RX7 ไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อ เออ ผมไม่อยากได้ของฟรีเงินจำนวนนั้นถือว่าผมซื้อแล้วกันที่คุณเคยให้มาแต่มูลค่าอะไรมากกว่าผมไม่รู้นะ
ไม่อันที่ให้ไปก็คือ
โคตรเหมือนอะ
ที่แคทสามารถให้ได้แคทก็ให้แล้วค่ะ
โอเคครับแล้วมีอะไรให้ได้อีกไหมครับ
ของมันเนอร์ก็เป็นว่าจะใช้ก็มาบอกแล้วกัน
จะไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่มีแล้วอันที่มันขายได้แค่ขายไปหมดแล้วจริงๆก่อนประมูล
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันหลังประมูล
คิวแล้วคอยมีไหมครับคิวแล้วคอยมีไหมครับคุณแคท
ก๊อต ก๊อตเลขอะไรก๊อต ก๊อตเลขอะไร
เพิ่งแลกไปเมื่อวานเลยค่ะคิวละคร
935 935 935 พี่
อ๋อเก็บไว้
เอ้ยรถเป็นไงไหมครับคุณแคทจวดไหมไอ้รถ electric
อ๋อ
แรงแรงอยู่ค่ะต้นแรง
ผมรู้แล้ว ยาวิ่ง
ค่ะ โอ้ยาแคทเพิ่งยาวิ่งหมดแล้วก็ไปแลกมาเอาเป็นยาบูทได้ไหมคะ
ว้าวหมดครับมาเลย
เอาหมดครับ
เฮ้ยกล่องส้มกล่องส้มคุณแคทกล่องส้ม
กล่องซ่อมมีไม่เยอะมันต้องใช้เงินทำอะไรที่มันเป็นเงินนะคะตอนนี้ไม่มี
เอาทุกอย่าง
ก็คุณแคทก็ให้ผมแล้วค่อยไปทำเพิ่มไง
มันไม่มีเงินทำ
ขอบคุณนะครับน้องเฟย์สำหรับซับพี่แรกอยู่กันไปนานครับ
แป๊บนึงตอนนี้ผมได้โอเคยาวิ่งโอเคทีละ30ปั๊บมาเลยโอเค20ตัว black market ยาบูทโหยาวิ่งนี่ผมชอบมากเลย ยาบูทยาวิ่งเนี่ย ปืนต้องใช้ วิ่งหนีมีดไม่ทัน จะบอกว่าไม่มีอะไรที่มันเป็นเงินแล้วไม่มีอะไรที่มันมีมูลค่าแสดงว่ามันต้องมีของที่ยังไม่ได้ขายผมเอาไปขายได้นะถ้าขี้เกียจขายอ่ะ
ขายไปหมดแล้วค่ะ
มันไม่เหลืออะไรเลยเหรอ
ติดลบด้วยค่ะตอนนี้เป็นหนี้เอาหนี้แบ่งไปใช้ไหมคะ <laughs> แบ่งหนี้ไปช่วยใช้ไหมคะ
ไหน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
มีปูนไหมครับ
พี่โพหมด
ปูนเป็นกล่องมีเยอะไหมครับปูน
ไม่มีเลยค่ะครับกล่องตีเป็นชุดปูนขายไปแล้ว
เหรียญแพท
เหรียญแพทก็ต้องเก็บไว้ซ่อมบู
นูนกับหมดนี่กับหมด
เดี๋ยวมันต้องเตรียมเงินเตรียมของอีกเสร็จไว้เล่นกลางเดือนหน้า
ผมว่ามันต้องเป็นการ์ดอะไรสำคัญสำคัญสักใบหนึ่งอะ ถ้าเก็บไว้แบบผมการฉุกเฉินได้ไหมไอ้ก๊อตการ์ดอะไรวะ
การ์ดสำคัญเหรอสำคัญถ้าสำคัญก็มีแค่2ใบพี่ Copycat กับ Protect ที่ไว้ใช้ปัด ใช่ป่ะ
Protect มันสำหรับ
ที่แจ้งคุณดำไปเมื่อวานแล้วว่ามันน่าจะต้องเป็นเก้าอี้ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นเก้าอี้ใช่ไหม
ขอให้มี Copycat มันก็ต้องเป็นเก้าอี้ใช้
แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องขึ้นเก้าอี้
โอเค
Copycat แค่ต้องใช้อ่ะเพราะว่าใช้ชุดหนึ่งมันทีละหลายใบอะค่ะ
ขอติดตัวสักใบได้ไหมครับ
มันไม่พอจริงๆคุณดำ นี่แหละ4 ใบแคทถือว่า
ทานข้าวด้วยกันเสมอไหมครับ
อะไรนะคะ
ทานข้าวด้วยกันเสมอไหมผมอยากแบบตอบแทนนะ
ได้ค่ะ
ความจริงใจที่มีให้ ชอบกินอะไรครับ
เนี่ยค่ะ lobster ให้ไปแล้ว
ไม่ใช่
pork chop ไหมคะ
อ่ะแสดงว่ามีข้าวเยอะผมก็เอานะข้าวผมบอกให้ เอาไหมมีเยอะไหม มีเท่าไหร่ครับ โอเคเอามา เดี๋ยวมาไปซื้อ
แค่แถมพริกไทยให้ด้วย
พริกไทยทำไม่ได้ครับเนี่ย
ทำข้าวค่ะ
สูบจัด
กระเทียมด้วยค่ะ
กระเทียมผมว่ามันเริ่มโลกกันหนาเนี่ย speed loader มีเยอะไหมครับขอสัก1,000 แม็กได้ไหม
มีไม่เยอะเลยค่ะเดี๋ยวมาต้องใช้ชิงบ้านนะคะแล้วกับใช้เล่นวันที่15
พี่ดำสวัสดีครับพี่
มันทำเหี้ยกัน
เนี่ยพี่
ขอเหี้ยอะไรอ่ะกูยังขอคนอื่นเขาอยู่เลยเนี่ย เท่านี้แหละครับคุณแคทขอบคุณครับ thank you ครับผม
สู้นะคะ
ครับผม
คิดถึง
ขอบคุณครับคุณแคท
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย พี่ก๊อตไปเลยครับไม่เห็น
สวัสดีครับน้องชาย
พี่ดำขาดเรืออะไรบอกนะพี่ยังมีเหรียญ skin อยู่
อ่ะ
โอ้
เปิดตู้พวกมึงเปิดตู้เลย
7M
ไอ้กี่วะดิ
ให้ไปเก็บไปใช้
เอาเลยครับพี่
เจอกันน้อง
เจอกัน
ครับ
พี่ไม่อยากเอาเขามาฟรีๆเมื่อกี้พี่ให้เงินแดงเขาไป2 ล้าน
แต่พี่ได้มา
ก็เหมาะสมอยู่นะ
พี่ได้อะไรมาบ้าง
เท่าไหร่นะพี่
พี่ให้เขาไปเท่าไหร่นะ
โอ้
2 ล้าน เยอะนะ2
ดี
ล้านเนี่ย
ยังดีกว่าไม่ได้ให้เนาะ กว่าจะขายยาได้เนาะเสี่ยงตำรวจจับอีก
อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้คิดที่จะเอาฟรีๆนะ
อันนี้น่าจะในวันครับพี่ด
หมดยังวะเหลือกี่หลังวะเนี่ย
ำยังครับ นี่เรายังไม่ไปดูฝั่งเกตข่าวเลยพี่ก๊อต
ที่ว่ายังคงเป็นบ้านลูกี้อยู่ที่แบบเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่เกตขาวไม่ เกตขาวเฉยๆฝั่งนั้นอะเฉยๆหมดเลยถ้าไม่ใช่ตำแหน่งบ้านไอ้ที่ใกล้ตู้รางอะ
แล้วก็เดี๋ยวมี แล้วก็มี กาเซียสหลังใหม่อีกหลังนึงครับ
กาเซียส
แล้วมีหลังตรงนี้ครับ
อันนี้หลังใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
นี่มาใหม่
หลังใหม่ตรงนี้เหรอมันดีอะไรวะตรงเนี้ย มันมีอะไรดีวะตรงเนี้ย
น่าจะโดดลงน้ำง่ายครับพี่ดำ
แค่นี้เหรอมึงก็รู้อยู่เดี๋ยวนี้ตำรวจมันตามจับมึงในน้ำแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยตอนตรงนี้
ไม่ตำรวจมันไม่ลงน้ำไปจับเราอยู่แล้วพี่
ก็ ไปเป็นทางเลือกว่าอันนี้ถือว่าโอเคอยู่ปะ
อันนี้คือไว้ไปทางเลือกได้พี่
แต่มันใกล้ตู้ไงประเด็นอะ
ได้แต่มันใกล้ตู้แต่ว่ามันก็เอาไว้เก็บพงเก็บเห็ดได้ไอ้พวกบ้านพวกเนี้ย
ใกล้ตู้หมู
โอ้ย TPL ก็มาแล้วโว้ยเฮียจะเป็นเศรษฐีได้ไอ้สัตว์
ครับผม
ถึงวันนั้นอะใครแม่งดีกับเราเราจะจำไว้ ใครที่แม่งงกกับเราก็ไม่ต้องแดกแค่นั้น เรามาอ้อนวอนกันหน่อยเหรอวะ
อันนี้บ้านกาเซียสปะ
มีอีกหลังหนึ่งพี่ ใช่ครับขยับมาหน่อยหนึ่งครับพี่จริงๆมันอยู่เลย
ใช่พี่ครับ
อ๋อเออว่ะมันต้องข้ามสะพานไปนิดนึงนี่หว่าตอนแรก
สะพานไปครับ ใช่ครับใช่
ทำ exclusive เพิ่มสัก10 คัน20 คันได้อยู่พี่วะ
พี่ทำนะพี่ผมว่าพี่ทำนาโนดีกว่าป่ะพี่ทำ exclusive อะ
ก็ได้หมดอ่ะ
ทำนาโนให้ครบบอก่อนแล้วก็ทำรถต่อ
เดี๋ยวใช้หนี้คนนู้นคนนี้ให้หมดแล้วก็ให้แก๊งติดพี่คนเดียว ง่ายดิ
โอเค
พี่เอาจากเจ๊แคนดี้มา200ไอ้ลุง100ไอ้ลุง120พี่ว่า มันน่าจะไม่มีถ้าสมมติว่าไกลจากนี้นะย้ำว่าไกลจากนี้นะไม่น่าจะมีตัวเลือกไหนดีเท่าบ้านลูกี้ละ
อ่ะฮะ
ถูกปะ
เอ้ยเดี๋ยวจะมีตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับพี่ดำกลางนี่เลยนะ
อันนี้หลังของ
อินเวดเก่า
ปิดบูลเลย
อันนี้มันคุกคิกไปหน่อยว่ะพี่ว่า
เออใช่ใช่คุก
มันดูคุกคิกไปหน่อย
แล้วก็น่าจะหมดแล้วครับแถวนี้แล้วก็จะไปเหลือตรงกลาง
อยากดูบ้านในเมืองถ้านอกเมืองไม่ต้องดูแล้วไม่เอานอกเมือง
ในเมืองมีหลังเดียวพี่ไอ้ไม่มีหลังเดียวมีไปเส้นนี้ก่อนไอ้โจ
เส้นไหนครับพี่
ที่พี่ mark ไปตาม mark เลยไปทางเนี่ยบ้านเทน่ามันจะมีบ้านที่ใกล้เมืองอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปแลนด์ม่วง ไม่ snipe มันก็อยู่บนเครื่องบินยิงได้คนดูมันยิงได้ทุกหลังอะ ถ้ามันจะยิง snipe นะมันก็ยิงจากเครื่องบินได้ไม่ใช่หรอ
เสื้อดักนะเพื่อนว่า
ใช่ป่าวะ
รถ
กัญชาเก่า
เจอรถเหรอ
น่าจะใช่
เจอรถกัญชาเก่าที่เราไปเมื่อกี้ไม่เป็นไรเลยเพื่อนตามมา ยิงบนฮอไม่ได้เหรอ ก็ต้องหาบ้านที่มันยิง snipe กดไม่ได้ ไม่แต่เราต้องไปดูก่อนว่า position บ้านเป็นยังไง ทางเข้าบ้านเป็นยังไงเล่นยังไงมันยัง ไม่รู้อ่ะคนดูบ้านมันเปลี่ยนโมเดลใหม่ไป
แถบซ้ายก็บ้านตำแหน่งเดิมเลย
ต้องรอดูก่อนว่าเป็นยังไง เหรอ เออ
ล่าสุดผมเจอโจรนะ
แต่ไงต่อ
แต่คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเอารถพี่ไปเปลี่ยนหรือเปล่า คือตอนนี้มันขับ Exclusive สีขาวแต่คือรูปพรรณสันฐานคือตรงกันกับคันตรงกับที่มันขับรถพี่ทีแรก
ตอนนี้มันขับรถอะไร
ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นจาก IDX เป็น Exclusive สีขาว อยู่เมืองบนตอนนี้อยู่ข้างผมเลย
เอามึงก็จับมึงก็เช็คมันเด้มึงเช็คมันเด้
ได้พี่
มึงเช็คมันเด้มึงตามมันอยู่ว่ามึงยิงล้อมันเด้
ตามอยู่
ไอโจมึงขับไปเมืองบนเด้
นะถ้างั้น
มึงจำมันได้เปล่ามึงดูมันก่อนนะ
ก็จะจำได้พี่แต่คือผมให้คำสั่งไฟเขียวนะถ้าไฟเขียวผมเอาเลย
เออถ้ามันเป็นโจรมึงก็จับมันมาก่อนมึงถามเลยมึงจอดมึงขับคู่อ่ะคู่มันอ่ะแล้วมึงก็ฮัลโหลครับฮัลโหลครับจอดหน่อยครับมึงเช็คมันเลย
ได้พี่
เออมึงเช็คมันก่อนถ้าเกิดว่าเขาเป็นประชาชนมึงก็ขอโทษเขาแค่นั้นเอง
ได้พี่แต่คือมันเป็นโจรเลยแหละเพราะว่าผมมาขับมันขับยิงคนบนถนนอยู่เลย
อ้าวเหรอมึงเอาเด้มึงยิงไงมึงยิงมันเด้มึงยิงมันเด้
รู้เรื่อง
ต้องขับตามไป ปล่อยเลยโจเดี๋ยวให้มันจัดการ มันเปลี่ยนรถจากไอเอ็กเป็น Exclusive สีขาว
คืออะไรอาลีเหรอ
โจรพี่
โจร
มันขโมยรถเราไปปล้นรถพรมแดงอ่ะ แล้วมันก็เปลี่ยนจากพรมแดงไปเป็นรถ Exclusive สีขาว
ไอ้เหี้ยนี่มันว่างนะไอ้สัตว์ มันจะมีใครมาปั่นป่วนเรานอกจากพวกไอ้เฮีย ลิงอีกวะ
หลังนี้ว่าไงพี่
ไม่น่าใช่พวกพี่หลงพี่
ไม่ใช่ไอ้เฮียเกียร์
ไม่อยู่พี่มันไปขอนแก่นพี่
เออว่ะลืม
อันนี้หลังใหม่ปะ
ใช่ครับหลังใหม่ ในเมืองเหมือนจะจัดบ้านเวอร์ชันใหม่สาม
หลังนี้แย่กว่าลุกหลังนี้แย่กว่าหลังลูกกี้
แล้วก็เหลือตรงนู่น
แลนม่วงดูแลนม่วงเลย
หลังเทสใช่ไหมพี่ก๊อต
ใช่หลังที่มา ให้พี่หลังมา
เฮ้ย น่าสนอยู่นาอันเนี้ย
แต่สไนฟรีเนี่ยพี่ดำบนตึก
สไน
มึงมองเรื่อง snipe มันยิงได้ทุกหลังไงเฮีย
เออจริงมึง
มัน
snipe ยิงได้ทุกหลังเลย
ใช่
คือ snipe ยิงได้ทุกหลังอยู่แล้วเขาวาง position มาให้
คือระยะ snipe มันไกลมากนะเว้ยโจมันไกลแบบไกลเฮียนะที่มันจะยิงได้อะไม่ว่า position ไหนมันก็ยิงได้เว้ย
snipe มันยิงได้ทุกหลังมึงตัดเรื่อง snipe ทิ้งไปเลย
โอเค
ทุกหลังกูย้ำว่าทุกหลัง อยู่
มันปีนไม่ได้เหรอวะ มันปีนตรงไหนไอ้โจ
ข้างหลังปีนได้อย่างเดียวครับคือข้างหลังนี่ตกเลย
เราจะปีนยังไง
ถ้ากระโดดเนี่ยตกครับแต่ว่าที่เหลือกระโดดไม่ได้เลยครับ มีแค่ข้างหลังครับกระโดดนั่นแหละพี่
ตลบปะ
ตกครับ
ตลบไหม
ตรงนี้เป็นน้ำครับ
โอ้เฟี้ยว โอ้เฟี้ยวเลยถ้างี้เฟี้ยวเลยพี่ดำ
คือออกมาเล่นข้างนอกบ้านต่อได้นะ เฟี้ยวอยู่ เฮ้ยพี่ว่าหลังนี้ก็เด็ดว่ะ
หลังก็ดีพี่ ก็มีสองหลังตอนนี้คือหลังนี้กับหลังลูกกี้เก่า แต่แก๊งน่าอยากได้เยอะก็ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องยอมชนครับ มีสองอย่างแค่นั้นเลย
หลัง
นั่นนะพี่ วงไม้พี่วงไม้
หลังนี้นะแป๊บนึงนะเขาสับข้างนอกมา
แต่หลังนี้สวยจริง ก็ดีนะก็โอเคอยู่นะ อยู่ครับอยู่วันชิงบ้านอยู่ครบครับ เราก็พร้อมถ้าชนชิงบ้านนะเราก็พร้อม มันคาเท้าเล่นไม่ได้เฮียนั่นคือสิ่งที่เราอยากเล่นอยู่แล้ว
ไอ้เธอวันเทสข้างๆบ้านมันกระโดดได้เหรอวะ
นั่นสิ
มันกระโดดไม่ได้นะ
ปกติไม่ได้
เออ แม่งกูตกมาหัวกระแทกหิน มันก็จะเหลือบ้านตรง NTR อีกหลังหนึ่งครับ
ต้องไปดูแล้วหลังนั้นอะดูไว้แน่เอา
นะแล้วก็หมด
มันต้องมีคนอยากเลือกชนกับเราอยู่แล้วเชื่อผมดิผมสัมผัสได้ ขอบคุณน้องฟิล์มครับแอมฟิล์มสำหรับ supporter นะครับอยู่ด้วยกันไปนานนะครับผมขอบคุณพูริงครับสำหรับ
แป๊บนึงนะ
supporter อยู่ด้วยกันไปนานครับขอบคุณยำหมูยีนด้วยนะครับน้องยีนของครับสำหรับ sub ปีที่2อยู่ด้วยกันไปนานครับ ใน
ไป <coughs> หลังนี้กับหลังลูกี้
นายวันวันจดหลัก
ก็ว่าหลังไหนวะ
ทำไมนายอะไรนะพี่ หลังนี้กับหลังลูกกี้เหรอ คิดก่อนก็ได้พี่มีเวลาคิดต้องหลายวัน ก็ดีทั้งคู่นะ ทำไมนายวันวันถึงเป็นโจทย์หลักเราวะผมไม่เข้าใจ
ดีทั้งคู่ว่ะไอ้เหี้ยเลือกยากเลยทีนี้
คน
เอาไงดีวะ
ดูตอบผมถามผมนี้คำถามผมหน่อยเด
ถ้ามองในมุมมองที
คน่ที่พิมพ์มาตอบคำถามผมหน่อยดิทำไมนายวันถึงเป็นโจทย์หลักเราวะผมไม่เข้าใจ อย่าพิมพ์ไปเรื่อยดิ
ไงดี
อย่าปลุกปั่นเด้คนอย่างพวกเองนี่แหละคนที่ปลุกปั่นพวกมือที่สามอย่างเงี้ยไม่เอา มันไม่ใช่เรื่องแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องดีนะไม่คนดูผมจะบอกให้
พี่ว่า อะไรดีวะ
โจทย์เรามีโจทย์เรามีแก๊งเดียวคือลูกี้เว้ย
มีใครจะเลือกว่าวะหลังเนี้ยมึงคิดว่า
อะไรนะพี่
หลังที่เราเมื่อกี้ดูเนี่ยพี่คิดว่าใครจะเลือกไหม
คิดว่าใครจะเลือกไหม ตอบไม่ได้เลยว่ะพี่อันนี้ยากมากแต่หลักๆแล้วเนี่ยส่วนมากผมว่าคนที่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ยอาจจะยึดบ้าน position เดิมเพราะการเล่นมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ
อืมถูก
เพราะถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยน
เจอ
position ใหม่มัน ก็อาจจะช็อต feel สำหรับเขาก็ได้นะใครจะไปรู้ ใช่ไหมพี่ถูกปะล่ะ
เดี๋ยวพี่มาไปโอนรถ Exclusive ก่อนเออ
เอาไงดีพี่